ก็ตัวผมเองก็คุณจะมาเป็นอาจารย์ได้ประมาณ 12 ปี ปีนี้ขึ้นปีที่ 12 นะครับ ทุกทีก็อยู่เอกชนมาตลอด ถามว่าเครียดไหมก็เครียด เพราะว่างานวิจัยอะไรก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ก็หลังจากที่กลับมาก็มาชดใช้ทุนนะครับ แล้วก็ทำให้เกิด รับโจทย์รับอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ก็ใช้ตรงส่วนนั้นแหละเอามาทำเป็นตัวงานต่างๆนะครับสำหรับ ในงานการทำงานของผมเนี่ยนะครับ ก็ตามปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้ลักษณะของนำโจทย์หรือว่า สิ่งที่เกี่ยวข้องกับปัญหาต่างๆที่อยู่ในชุมชนเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการย้อมสีธรรมชาติเนี่ยนะครับที่ได้รับโจทย์มาอะไรมาเนี่ยเอามาทำวิจัยในห้องปฏิบัติการก่อนนะครับพอได้ผลได้อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็ดำเนินการเขียนบทความเขียนอะไรแบบนี้ในการส่งเข้าตีพิมพ์ทั้งในวารสารในประเทศและต่างประเทศนะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเอาหัวข้อที่เราทำในห้องปฏิบัติการเนี่ยนะครับยื่นขอเสนอโครงการวิจัยคือเราจะไม่ได้ทำแบบทำไปแล้วก็ยื่นไปทำไปยื่นไปแบบนั้นเราเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าเราเองก็ไม่มีนักศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับเราก็ใช้นักศึกษาระดับปริญญาตรีอะไรประมาณนี้นะครับในการช่วยงานเรานะครับแล้วพอเราได้ทุนวิจัยเนี่ยนะครับเราก็ทุนวิจัยที่เราได้เนี่ยโดยมากเราจะขอเป็นทุนวิจัยที่ใช้ประโยชน์กับชุมชนนะครับคือเป็นการจัดการความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับซึ่งมันก็ตรงกับธีมงานตรงนี้เลยนะครับที่เราใช้เราจะได้ทุนตรงนี้ตลอดนะครับซึ่งเป็นทุนวิจัยภายนอกนะครับ พอได้ทุนวิจัยปุ๊บเราก็เอาไปถ่ายทอดแล้วก็พอหลังจากถ่ายทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะจัดทำคู่มือองค์ความรู้ซึ่งไอ้คู่มือตรงนี้เนี่ยถามว่ามีประโยชน์ไหมมันมีประโยชน์มากนะครับเพราะนอกเหนือจากชุมชนที่เราไปถ่ายทอดแล้วเอาไปใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยคู่มือตรงนี้เนี่ยมันเป็น step by step นะครับให้กับวิสาหกิจชุมชนอื่นๆที่เอาไปใช้งานหรือนักวิชาการอื่นๆเนี่ยเอาไปใช้งานนะครับก็สามารถที่จะดูได้นะครับงานวิจัยของผมเนี่ยโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นงานเกี่ยวกับ ประมาณ 60-70% เป็นงานเกี่ยวกับสีย้อมธรรมชาตินะครับ ที่เอาไปใช้ทางด้านสิ่งทอนะครับก็งานตรงนี้เนี่ยนะครับโดยมากก็จะได้รับโจทย์มาเช่นทำไงให้ได้สีม่วงทำไงให้ได้สีเขียวอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จากสีธรรมชาติเนี่ยเราก็อาจจะต้องมา mix มาผสมกันนะครับเช่นเอาสีแดงสีน้ำเงินเอามาผสมกันแต่มันก็ต้องมีสัดส่วนมีอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะต้องมีการทดลองกันนะครับว่าผสมไงให้ได้ม่วงผสมไงให้ได้เฉดเขียวนะครับรวมทั้งทำไงให้ได้เฉดสีดำโดยเฉพาะช่วงที่ รัชกาลที่ 9 สวรรคตนะครับช่วงนั้นก็ ต้องการที่ผ้าเฉดดำเราก็ต้องหาวิธี ทำไงให้ได้เฉดดำให้ได้ง่ายที่สุดนะครับรวมทั้ง ตอนที่กลับมาใหม่ๆเนี่ยนะครับต้องบอกตรงว่าโจทย์ที่ได้รับมาคือทำไงให้ย้อมครามเนี่ยมันย้อมง่ายมากนะครับคือปกติแล้วเราย้อมเนี่ยชาวบ้านทั่วไปย้อม7วันถึง10วันกว่าจะย้อมได้นะครับได้รับโจทย์ก็คือทุนวิจัยจากสกวนี่แหละทุนวิจัยนักวิจัยหน้าใหม่ก็ยื่นไปอะไรไปนะครับปรากฏว่ามันได้พอดีก็ต้องมาแก้โจทย์ตอนนั้นยื่นไปถามว่าก็ไม่ได้นั่งเทียนหรอกนะแต่ก็ใช้อาศัยทฤษฎีทางวิชาการเข้ามาแล้วก็เขียนไปอะไรไปนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเราก็ทำได้นะครับก็คือเราใช้กระบวนการทางเคมีเข้ามาช่วยที่ไม่ได้เป็นอันตรายนะครับจาก7วันนะครับถึง10วันเนี่ยให้เหลือเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเราสามารถที่จะย้อมได้ทันทีแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็ ตัวน้ำย้อมตัวอะไรเราก็ไม่ได้เททิ้งเราก็สามารถกลับมาใช้ใหม่ได้อะไรได้นะครับเพียงแต่ผสมครามเข้าไปอะไรเข้าไปนะครับพวกเราถ้าเกิดสนใจก็เข้าไปดูได้ที่คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอบางทีเราจัดงานแล้วก็แปลงเสื้อเก่าเป็นเสื้อใหม่ก็ตัวนี้เราก็ตัวนี้ช่วยย้อมนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้อุณหภูมิไม่ต้องใช้ความร้อนนะครับเราก็ทำออกมานะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็วิสาหกิจชุมชนก็ตรงนี้ก็ได้เผยแพร่ไปแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ได้ก็เยอะนะครับอันนี้นะครับก็โดยเฉพาะทางภาคอีสานนะครับก็ไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆเลยนะครับรวมทั้งงานพิมพ์ผ้าด้วยสีครามธรรมชาติก็จะน้อยลงนะเอ้ยโทษทีไม่ใช่น้อยคือไม่ค่อยมีใครทำเราก็จะเป็นคนริเริ่มแรกๆนะครับที่เอาสีครามธรรมชาติเนี่ยเอามาใช้งานในด้านการพิมพ์หรือเพ้นผ้านะครับลักษณะของงานพิมพ์เพ้นผ้าทำไมต้องเล่นสีครามเพราะว่าสีครามเป็นสีธรรมชาติตัวเดียวที่ค่อนข้างจะมีความคงทนของสีคำว่าคงทนก็คือทนแสงทนแดดทนซักล้างอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับสีไม่ตกง่ายนะครับนี้นะครับถ้าเกิดเป็นครามแท้ๆเนาะนะครับเราก็ได้รับโจทย์มาแล้วก็ ทำไปมีทั้งการเพ้นการพิมพ์เราทำได้หมดนะครับอันนี้นะครับก็เอาไปถ่ายทอดเอาไปใช้งานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับถ้าเกิดรูปภาพเหล่านี้ใครอยากจะสนใจก็เข้าไปที่คณะได้นะครับวันที่ผมอยู่ก็โดยมากผมอยู่ทุกวันแหละนะครับก็เข้าไปศึกษาเข้าไปขอความรู้เข้าไปอะไรได้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยแต่ละสัปดาห์ก็จะมีผู้ประกอบการโทรเข้ามาขอองค์ความรู้ขออะไรประมาณนี้นะครับก็เราก็จะให้ไปรวมทั้งเราพิมพ์เราย้อมเป็นสีน้ำเงินแล้วเราทำไงให้มันลอกสีครามออกได้อีกเราก็คิด reverse กลับกันนะครับเราก็ใช้พวกด่างทับทิมใช้อะไรพวกนี้นะครับในการทำให้ตัวสีครามตัวอะไรพวกนี้นะครับมันหลุดลอกมาให้เป็นเส้นลวดลายที่เป็นสีขาวนะครับให้เหมือนกับผ้าบาติกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดคือย้อนกลับนะครับโดยใช้สารที่มันมีอยู่ในชีวิตประจำวันง่ายๆเนี้ยเอามาทำให้มันง่ายขึ้นนะครับเราก็ทำออกมารวมทั้ง บริษัทไทยวาโก้อันนี้ก็มาคือนักศึกษาเราไปฝึกงานที่นั่นแล้วนักศึกษาต้องทำโปรเจกต์ด้วยก็ทำโปรเจกต์ร่วมกันกับทางบริษัทไทยวาโก้ไทยวาโก้ผ้าที่เราใช้เป็นผ้าไนลอนไนลอนก็คือเป็นผ้าใยสังเคราะห์ตามปกติสีครามจะติดกับพวกผ้าใยธรรมชาติใช่ไหมเอ้ยโทษที พวกใยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไหมหรือว่าคอตตอนเราก็ใช้กระบวนการทางเคมีเข้าไปช่วยใช้องค์ความรู้ทางเคมีเข้าไปช่วยนะครับโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายทำให้สามารถที่จะย้อมติดตัวไนลอนได้อะไรได้นะครับตรงนี้ก็คือจะทำเป็นของที่ระลึกของไทยวาโก้ก็ทำเป็นของที่ระลึกนะครับนักศึกษาเราที่ไปฝึกงานที่นั่นก็ทำออกมา รวมทั้งเราก็จะใช้ ทาง พอใช้ไปปุ๊บสีธรรมชาติเนี่ยเราลองทำเป็นสีผงดีไหมอะไรไหมอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน การใช้งานตรงนี้เราไม่ได้ไปย้อมนะย้อมก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มทุนเท่าไหร่เราก็จะไปใช้ในงานพิมพ์งาน paint นะครับซึ่งปีนี้เราก็ได้ทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นทุนการจัดการความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ตัวนี้ลงไปสู่งานบาติก นะครับแล้วก็ตรงนี้ลงไปแล้วก็ทำเป็นสีผงออกมาซึ่งปีนี้นักศึกษาเราก็ที่ไปฝึกงานก็ได้รับโปรเจกต์ทำสีผงเหมือนกันนะครับก็จากบริษัทจุดหมายไทยก็ทำช่วยกันทำขึ้นมานะครับจนกระทั่งเป็นสีผงแล้วก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วแล้วก็จำหน่ายเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะสร้างเป็นอาชีพได้ด้วยนะครับตอนนี้ก็คือเริ่มจำหน่ายแล้วนะครับก็มีลูกค้าที่ซื้อไปก็หลายรายแล้วนะครับก็ขายได้เป็นหลายพันและเป็นหมื่นแล้วนะครับนักศึกษาที่ขายไปนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานร่วมกันนะครับนี่ก็เราก็จะใช้องค์ความรู้จากพื้นๆนี่แหละนะครับในการพัฒนาตัวสร้าง product ในการสร้าง product ตรงนี้เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ทำเพียงคนเดียวนะผมเองก็ทำไม่เป็นหรอกนะครับผมรู้เฉพาะกระบวนการฟอกย้อมพิมพ์ตกแต่งสำเร็จกระบวนการทางด้านเคมีนะครับแต่เราอาศัยอาจารย์ที่อยู่ในคนละสาขาวิชากันนะครับเอามาช่วยงานนะครับเอามาช่วยงานกันนะครับว่าเอ้ยงานตรงนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะส่งไปให้สาขาที่ทางด้านออกแบบด้านอะไรพวกนี้ลองไปใช้งานดูดิ paint ดูดิเอ้ยมีปัญหาอะไรไหมมีปัญหาอ่ะบอกมาหนืดไปเหลวไปอะไรไปนะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยได้ผืนผ้าได้ออกมาเอาออกแบบเพื่อจัดออกแบบลองออกแบบดิทางด้านตัดเย็บเอาไปตัดเย็บดิก็คือจะโคงานกันแบบนี้นะครับเราไม่สามารถทำงานด้วยคนเดียวได้นะครับต้องบอกก่อนนะครับจนกระทั่งได้เป็นตัวผลิตภัณฑ์ตรงนี้ออกมาอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากพวก ใบมังคุดนะครับอันนี้เป็นใบมังคุดที่ได้จากของSCG เป็นทุนของ SCG ทุน CSR นะครับที่เอามาให้เราพัฒนาตัวใบมังคุดที่มันมีอยู่ในพื้นที่เยอะๆเนี่ยนะครับแล้วก็สร้างตัวเป็นตัวผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มทางผู้ประกอบการจังหวัดระยองนะครับรวมทั้งตัวอื่นๆด้วยอันนี้ก็เป็นทางภาคใต้นะครับที่เราไปใช้ทดลองใช้กันนะครับตัวสีผงที่เราทำขึ้นมานะครับก็ทดลองใช้นะครับรวมทั้งใช้บนตัวเสื้อด้วยแล้วก็นำมาเพ้นบนกระดาษบนผ้าเราทำได้หมดแล้วก็รวมทั้งเปิดอบรมด้วยเราก็เปิดอบรมให้ผู้ประกอบการที่ไม่ใช่ผู้ประกอบการดีคือผู้สูงอายุอะไรประมาณนี้ที่อยู่รอบๆของคณะเนี่ยให้เข้ามาอบรมกันอะไรกันเนี่ยเราก็จะเปิดตลอดเก็บโดยถ้าก็ฟรีมั่งเก็บเงินมั่ง500 บาท200 บาทอะไรพวกนี้นะครับให้นักศึกษาจัดอบรมนะครับเพื่อที่จะให้มีประสบการณ์ในการที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคตนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วเช่นในกรณีนี้นี่ก็เป็นผ้าเขาย้อมขี้วัวมานะครับเขาก็บอกว่ามันไม่ค่อยสวยงามคือมันย้อมมามันก็ดีอะนะแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นเขาก็เลยเข้ามาขอองค์ความรู้นะครับว่า มีสีผงใช่ไหมอาจารย์มีใช่ไหมอะไรไหมก็ลองทำเลยอะไรเลยปรากฏว่าผ้าย้อมขี้วัวผืนหนึ่งเนี่ยทุกทีขายได้ 400-500 บาทตอนนี้ก็ <laughs> ปาเข้าไป 3,000 บาทก็คือเป็นผู้ประกอบการจังหวัดสระบุรีที่เลี้ยงโคนมอยู่นะครับเขาก็เอามาขอองค์ความรู้ตรงนี้นะครับรวมทั้ง ตรงนี้ก็เป็นพวกงานที่เราถ่ายทอดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบจากธรรมชาติที่เราจะเขาเรียกอะไรนะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็คือเราแปลงรูปหัวบอนนะครับ ก็คือบอนที่อยู่ใต้ดินเนี่ยไม่ค่อยมีใครใช้ประโยชน์นะครับ มีแป้งเยอะมากเลยอะไรเลยนะครับ เราก็จะนำเอามาใช้ประโยชน์คือแปรรูปแป้งบอนนะครับ ให้เป็นอยู่ในรูปที่สามารถละลายน้ำได้ โดยใช้กระบวนการทางเคมีเข้าไปช่วยนะครับ มันก็ละลายน้ำแล้วเอาไปทำอะไรครับ เอาไปทำแทนเทียนไขนะครับ ที่ใช้ทำบาติกนะครับ ก็คือทำเป็นเส้นเทียนไขนั่นแหละนะครับ พอทำปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้แทนเทียนไขได้เลย เทียนไขก็คือ1มันต้องต้มต้องอะไรใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เราไปใช้แทนเทียนไขปุ๊บใช่ไหมครับ พอมันแห้งเราก็สามารถใช้สีเพ้นท์พอไปล้างน้ำเราไม่ต้องมาต้มออกแล้ว เอาไปแช่น้ำเลย ไอตัวแป้งบอนก็หลุดออกไป ก็จะได้เส้นสีขาวที่เป็นลายคมชัดออกมานะครับ ปีนี้เราก็ยื่นขอตัวนี้ไปก็คือตัวสีธรรมชาติกับตัวแป้งบอนเนี่ยเรายื่นขอ โครงการการจัดการความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีเป็นทุนนะครับ ของวช.เราก็ได้มาเดี๋ยวจะเริ่มลงมือทำก็คือตั้งแต่เดือนเมษาเนี่ยเป็นต้นไปมีระยะเวลา1ปีนะครับ ก็ปีนี้ก็ลงภาคใต้หมดเลยเพราะเป็นงานบาติกนะครับ แถวกระบี่สตูลอะไรสงขลาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล่าสุดที่ร่วมกับตัวนักศึกษาเป็นโปรเจกต์นักศึกษาแหละนะครับ เพราะว่าตัวอาจารย์ผมคนเดียวก็ทำอะไรมากไม่ได้ไม่ไหวนะครับ อายุก็เยอะแล้วก็ให้นักศึกษาช่วยนะครับ ก็นักศึกษาก็จะเป็นเอาโจทย์เอาไปแล้วก็ช่วยกันพัฒนาขึ้นมานะครับ เป็นพวก Eco Print นะครับ ซึ่งคนทั่วไปก็ทำกันเยอะ ถามว่าของเราแตกต่างยังไงนะครับ ของเราเนี่ยผ้าบางตัวบางทีเราไม่ต้องปรับสภาพไม่ต้องอะไร เราสามารถที่จะทำได้ทันทีเลย ถ้าเกิดเรารู้กระบวนการทางเคมีของตัวผืนผ้าตัวเส้นใยเราก็สามารถทำได้ทันทีเลย ไม่ต้องไปปรับสภาพนะครับ ไม่ต้องไปปรับสภาพผ้า ไม่ต้องไปแช่สารเคมี อย่างเช่นในกรณีแบบนี้นะครับ ในชุดชั้นในเนี่ย ไอ้นี่แค่ใช้ใบตะขบอย่างเดียวนะครับ เป็นใบทื่อที่ ผ่านการทดสอบตามมาตรฐานไทยวาโก้นะครับ คือมาตรฐานวาโก้ไม่ใช่ไทยวาโก้ เป็นมาตรฐาน JS JIS ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ผ่านเลยนะครับ ทดสอบมาใช้แค่ใบตะขบแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่านักศึกษาได้เรียนรู้กระบวนการทางเคมีว่าเฮ้ยผ้าไนล่อนเนี่ยมันมีทั้งประจุบวกประจุลบ สีย้อมมีประจุลบ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาเจอกันปุ๊บมันก็น่าจะติดอ่ะเลยทดลองกัน พอทดลองปุ๊บก็จะได้ ตัวนี้ออกมานะครับ ก็กว่าจะทดลองได้ตัวนี้ออกมาทีก็เสียผ้าไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ได้ถือว่าสูญเสียแต่ว่าถือว่าได้ประสบการณ์ อันนี้ไทยวาโก้ก็เป็นโปรเจกต์ของล่าสุดของปีนี้นะครับ ที่นักศึกษาของเราไปฝึกงานกับไทยวาโก้นะครับ ซึ่งนักศึกษาจะต้องทำโปรเจกต์ด้วยนะครับ ก็ทำออกมานะครับ นอกเหนือจากตรงนี้แล้วพอเราทำงานออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปนอกจากเราตีพิมพ์แล้วอะไรแล้ว ผลสุดท้ายที่เราทำตลอดทุกครั้งที่เวลาเราทำออกมาก็คือเราจะ ทำเป็นคู่มือองค์ความรู้ คู่มือองค์ความรู้มีประโยชน์อย่างไรก็คือ นอกเหนือจากวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเอาไปใช้งานใช่ไหมครับ นะครับ คือ ชุมชนอื่นเนี่ยหรือนักวิชาการอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะไปใช้งานได้นะครับ รวมทั้งใครที่อยากจะใช้งานก็โหลดออกไปเลย ก็มีบางคนถามว่าอาจารย์ไม่หวงหรืออะไรหรือเราไม่หวงหรอกครับ เพราะว่าองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยนะครับเราเผยแพร่ไปยิ่งเผยแพร่ได้เท่าไหร่เราก็ยิ่งได้รับมาเท่านั้นนะครับ ก็เผยแพร่ให้มันได้มากที่สุดนะครับ ใครอยากจะได้ก็เอาไปปฏิบัติงาน คู่มือเหล่านี้จะเป็น step by step นะครับ เป็นขั้นตอนเลยนะครับ ผู้ประกอบการสามารถไปใช้ได้ ก็จะมีหลายเรื่องนะครับ มีทั้งเรื่องย้อมคาม เรื่องแรกๆที่เราได้ทุนมานะครับ เรื่องพิมพ์ paint คามนะครับที่เราทำออกมา รวมทั้งเรื่องของผ้าไหมนะครับ ที่ฟอกย้อมพิมพ์ผ้าไหม แล้วก็มีผังผ้าฝ้ายที่ปีก่อนนี้ที่เราทำไปนะครับ ซึ่งปีหน้านี้ก็จะมีคู่มือความรู้เกี่ยวกับการใช้การทำสีผงธรรมชาติ และการใช้แป้งบอนดัดแปลงเอามาใช้งานนะครับ ซึ่งคู่มือเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อวิสาหกิจชุมชนนักวิชาการมากมายเลยนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วรางวัลก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะภูมิใจและพอใจมากคือผลงานวิจัยของเราเนี่ยหรือผลงานที่เราทำมาเนี่ย วิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้อะไรได้นะครับนักวิชาการใช้ประโยชน์ได้ สามารถไปทำมาหากินได้เท่านี้ผมก็พอใจแล้วนะครับ ผมไม่ต้องการที่จะได้อะไรมากกว่านี้แล้วนะครับ เราเห็นเขาเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับ เอาไปใช้ทำมาหากินได้เงินมาอะไรมาเนี่ย โทรมาขอบคุณ โทรมาขอความรู้เนี่ย อันนี้ผมยินดีมากเลยนะครับ ก็เราเป็นผู้ให้เนาะ เราเป็นนักวิชาการจะไปคิดเงินคิดกำไรมันก็ไม่ใช่ที่นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากจะบอกว่าเวลาเรา คนไทยเนี่ยเวลาไป conference หรือไปร่วมงานประชุมวิชาการเนี่ย โดยมากก็จับกลุ่มจับอะไรกันเองนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนมุมมองสักนิดนึงว่าถ้าเกิดเราไปปุ๊บเนี่ยพยายามคุยกับเพื่อนต่างมหาลัยต่างประเทศหรืออะไรพวกนี้นะครับ เพราะเราไปเนี่ยเป็นอยู่ในทีมงานเราอยู่แล้วนะครับ พอได้รู้จักคนเยอะๆเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาส่งงานตีพิมพ์ต่างประเทศมันต้อง recommend reviewer ใช่ไหมครับ บางทีเราก็สามารถที่จะเอา reviewer ตรงคนเหล่านั้นเนี่ยเป็น reviewer ช่วยงานเราได้อะไรเราได้ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับหนึ่งนะครับ รวมทั้งบางคนเนี่ยที่เรารู้จักระดับบิ๊กๆเนี่ยเขาอาจจะเป็น บรรณาธิการของวารสารนั้นๆเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยได้ระดับนี้ก็คือช่วยให้งานเราเนี่ยสามารถที่จะตีพิมพ์ผลงานเหล่านี้ตีพิมพ์เผยแพร่ไปยังต่างประเทศได้นะครับ อันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยได้ เขาเรียกอะไรอ่ะทำให้เรามี Impact ค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ เพราะว่า รวมทั้งอีกตัวหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดใครเป็นนักวิชาการถือเป็นอาจารย์เนี่ยบางครั้งเนี่ยจะมีอะไรนะ วารสารติดต่อมาให้เราเป็น รีวิวเวอร์หรือผู้ประเมินบทความนะครับบางทีมาเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยทางด้านสีย้อมธรรมชาติเนี่ยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาถามว่ามันดียังไง ทีก็ไม่ต้องรับหมดหรอกแต่ว่ารับเดือนละเรื่องก็ได้นะครับ มันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเรารีวิวให้กับวารสารนี้บ่อยๆเนี่ยเวลาเราส่งงานตีพิมพ์เนี่ยโอกาสที่เราจะโดน reject เนี่ยมันแต่ต้องมีคุณภาพหน่อยนะครับตัวไหนที่จะโดน reject เนี่ยก็จะน้อยนะครับ โดยมากเขาจะช่วยเราบรรณาธิการก็จะรู้จักเราก็จะช่วยเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำงานที่ตัวผมเองเนี่ยใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ถามว่าทำไมผลงาน ได้ ค่อนข้างจะมี ได้มีการตีพิมพ์ก็หลายเรื่องอยู่นะครับ รวมทั้งนะครับเรามี connection กับต่างประเทศด้วยไม่ใช่ไปซื้อผลงานนะแต่ว่าเราต้องมี connection กับเพื่อนต่างประเทศนะครับเวลาเราไป conference อย่างที่บอกนี่แหละนะครับนอกจากแนะนำเพื่อนเป็นรีวิวเวอร์แล้วนะครับเราก็บางทีเราก็ต้องทำ co งานร่วมกันนะครับบางทีเราไม่ถนัดเรื่องนี้เราถนัดเรื่องใดเรื่องหนึ่งใน part นั้นๆเนี่ยเราก็สามารถช่วยเพื่อนเราได้นะครับแล้วเราก็มีสามารถเอาชื่อเข้าไปอยู่ในนั้นได้นะครับโดยมากก็จะต้องพึ่งพาอาศัยกันแบบนี้เพื่อให้ผลงานวิจัยของเราเนี่ยนะครับนอกจากเผยแพร่สู่วิสาหกิจชุมชนแล้วเนี่ยนะครับจะต้องเผยแพร่สู่อะไรครับ กลุ่มผู้เผยแพร่สู่นานาชาติด้วยให้เห็นว่าเฮ้ยประเทศไทยก็มีการทำงานแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ถามว่าเฮ้ยบางคนก็ต้องถามว่าอาจารย์แล้วอาจารย์ทำงานเนี้ยคนเดียวแล้วไม่มีผู้ช่วยหรือนะครับเราก็ต้องมีผู้ช่วยเหมือนกันนะครับโดยมากเราก็ใช้วิธีการก็คือหลังเลิกเรียนทีก็เป็นเด็กนักศึกษาปริญญาตรีนี่แหละนะครับก็ชั่วโมง50 บาทที่เราจ่ายให้นะครับเราก็อาศัยเราก็คือมอบหมายงานให้กับตัวนักศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ยนะครับวันหนึ่ง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็แล้วแต่ให้มาช่วยงานเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้งานเราเนี่ย สามารถที่จะพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะที่จะทำให้งานของเราเนี่ยเดินต่อไปแล้วก็มี Impact ต่อวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เป็นที่รู้จักของระดับนานาชาติด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับถ้าเกิดใครอยากจะ ดูตัวชิ้นงานนะครับใครอยากจะเข้าไปศึกษาดูงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือให้จัดกิจกรรมเล็กๆเนี่ยเราก็ยินดีที่จะช่วยตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเป็นนักวิชาการยินดีที่จะช่วยตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณมากครับมีอะไรสงสัยก็ถามได้นะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ช่วยศาสตรา